พื้นที่ปฏิบัติการทดลอง Workplace Innovation Lab คือการออกแบบสำนักงาน เฟอร์นิเจอร์ และเทคโนโลยี เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้งานในอาคารของรัฐบาลกลางแบบผสมผสานในปัจจุบัน บางส่วนมีความคล้ายสำนักงานดั้งเดิม แต่ส่วนอื่นๆ มีลักษณะคล้ายกับที่บ้าน โดย GSA หน่วยงานที่รับผิดชอบอาคารของรัฐบาลกลางกำลังพิจารณาว่าอาจนำการออกแบบนี้ไปประยุกต์ใช้กับสำนักงานต่างๆ ในอนาคต
The office should be a magnet, not a mandate. We're looking
ชัค ฮาร์ดี ประธานฝ่ายสถาปนิก GSA กล่าวว่าสำนักงานควรจะเป็นสิ่งที่สร้างแรงดึงดูด ไม่ใช่สิ่งที่ต้องบังคับให้คนมาทำงาน เราหวังที่จะมีสำนักงานที่ดึงให้คนกลับมาตอบสนองในจุดนั้น การทดลองที่เกิดขึ้นตลอดทั้งปีที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ของรัฐบาลกลางบางส่วน จะได้รับอนุญาตให้จับจองการใช้งานในพื้นที่ปฏิบัติการทดลอง และจะให้ความเห็นหลังการทดลองใช้งานที่มาจากประสบการณ์ตรงของพวกเขา
The office has suddenly become a choice. It's an option.
อาทิตยาแสงวี หัวหน้าฝ่ายอสังหาริมทรัพย์ของบริษัทที่ปรึกษาด้านการจัดการ McKinsey and Company ให้ความเห็นว่าสำนักงานที่เรามี พวกมันถูกออกแบบให้เป็นสถานที่ที่คนจำเป็นต้องมา ข้อทำงานที่ตั้งเรียงรายเป็นสิ่งที่น่าเบื่อ ไร้ความตื่นเต้น และไม่มีใครอยากจะอยู่ที่นั่น จากเหตุไม่คาดคิด สำนักงานต่างๆ ได้กลายมาเป็นเพียงแค่ทางเลือก ดังนั้นสำนักงานออฟฟิศจึงจะต้องปรับให้มีข้อดีมากกว่าการทำงานจากที่บ้าน และมีเหตุผลรองรับว่าทำไมพนักงานต้องอดทนเดินทางมาทำงานที่นี่ ในพื้นที่ปฏิบัติการทดลองของ GSA ได้ช่วยให้การทำงานสอดประสานได้อย่างลงตัว อีกทั้งยังมีเทคโนโลยีที่ดีขึ้น เพื่อเสริมความคล่องตัวในการทำงาน อีกทั้งเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ก็สามารถยกย้ายเพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานของพนักงานได้ดียิ่งขึ้น เมื่อกล่าวถึงสำนักงานในฝัน อาทิตยาจินตนาการถึงห้องประชุมที่ให้ความรู้สึกเสมือนจริง ทำให้การประชุมทางไกลและการประชุมแบบตัวต่อตัวแทบจะไม่แตกต่างกัน หรือบางทีอาจจะมีบริการเล็กๆ น้อยๆ เพื่อช่วยให้ความเป็นอยู่ของพนักงานมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
Has to be quality, has to be serving a purpose.
ฮาร์ดีประธานฝ่ายสถาปนิก GSA เชื่อว่ามี 3 ประการสำคัญที่จะเป็นแก่นของการวางแผนการออกแบบสำนักงานในอนาคต เขากล่าวว่ามันคือคุณภาพ ตอบสนองจุดประสงค์การใช้งาน และยังคงเรื่องความสวยงาม ทั้งหมดนี้นะครับอาจทำให้เราเชื่อได้ว่าสำนักงานที่จะเกิดขึ้นในอนาคต อาจมีความคล้ายทางด้านรูปลักษณ์และความรู้สึก เหมือนกับว่าเรานั้นทำงานอยู่ที่บ้านมากกว่านั่งทำงานอยู่ในออฟฟิศ ผมคมสัน ศรีธนวิบุญชัย VOA รายงาน